เรื่องที่หนึ่งนะครับ Dead Silence ปี สองพันเจ็ด อาถรรพ์ผีใบ้ เจมี่ชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตกับภรรยาอย่างปกติ จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีคนส่งตุ๊กตาไม้หุ่นเชิดมาให้ถึงที่ห้อง เขาเลยนำเข้ามาประดับบ้านเอาไว้ จนเกิดเรื่องเมื่อภรรยาของเขากลับเสียชีวิตอย่างสยดสยองทำให้ลิปตันนายตำรวจที่เข้ามาทำคดีนี้ ก็มีความสงสัยในตัวเจมี่ว่าเขานั้นเป็นผู้ฆาตกรรมภรรยาตัวเองหรือไม่ ส่วนเจมี่เองหลังจากเกิดเหตุการณ์สยองเขาก็กลับมายังบ้านเกิด และได้ระลึกถึงตำนานหุ่นเชิดอาถรรพ์ตัวนี้ ว่าแท้จริงแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ เรื่องนี้ก็มันก็ไม่ได้สนุกเวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ก็พอดูได้นะครับ แถมตอนจบเนี่ยมีการหักมุมด้วย ดูเพลินๆได้นะครับเรื่องนี้
At the scene.
เรื่องที่สองนะครับ The Casting Hour ปี สองพันสิบเก้า ชั่วโมงผีเฮี้ยน กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอยากดัง โดยการคิดไอเดียสุดฉลาดหลักแหลม ทำสารคดีไล่ผีที่จัดฉากสร้างสถานการณ์ผีเข้าแบบปลอมๆขึ้นมา พร้อมเอฟเฟกต์สุดตื่นเต้นแบบครบครัน เพื่อเรียกยอดวิวคนดู แต่กลับกลายเป็นว่าวันหนึ่งทีมงานที่ร่วมแสดงกลับถูกผีเข้าจริงๆ และผีตนนั้นต้องการให้พวกเขาถ่ายทอดสดเหตุการณ์นี้ต่อไปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องย่อบอกเลยนะครับ แค่เนื้อเรื่องย่อมาเนี่ยมันก็น่าดูแล้วนะ คือต้องไปดูในหนังจริงๆอ่ะเออเรื่องเนี้ยผมไม่อยากพูดเนื้อเรื่องย่อให้มันเยอะไปกว่านี้นะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะหมดสนุก หนังอ่ะมันจะเป็นแบบ one location นะจะคือจะถ่ายสถานที่เดียวเลย เรื่องที่สามนะครับ Don't Breathe อันนี้ผมอาจจะออกเสียงผิดเล็กน้อยนะครับ ปี สองพันสิบหก ลมหายใจสั่งตาย เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง วางแผนเพื่อบุกเข้าไปปล้นบ้านของชายแก่ตาบอด ภาพที่พวกเขาคิดว่าจะทำอะไรต่างๆนั้นที่นึกว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะชายแก่ตาบอดที่อาศัยอยู่ในบ้านคนเดียว น่าจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ และก็น่าจะไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่พวกเขานั้นคิดผิด พวกเขากลับต้องพบกับความสะพรึงอันแสนน่ากลัวที่มันรอพวกเขาอยู่ข้างในเมื่อพวกเขากลับถูกล่าเสียเอง บอกเลยนะครับ เรื่องนี้แม่งโหลุ้นชิบหายแบบลุ้นสุดๆนะครับ แถมมีสองภาคเลยนะ แล้วภาคหนึ่งอ่ะมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเลยนะ มันจะเป็น feel แบบน่ากลัว ส่วนภาคสองเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอีก feel นึงอ่ะเออรู้สึกว่าเราจะสงสารนะ อันนี้ก็คือต้องต้องไปลองดูนะ ผมไม่อยากพูดเยอะ แนะนำเลยนะครับ เรื่องนี้มีสองภาค ลมหายใจสั่งตาย Malignant ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Malignant ชั่วโคตรร้าย เล่าเรื่องราวของแมดิสัน หญิงสาวที่ตกใจแน่นิ่งราวกับเป็นอัมพาตจากภาพเหตุการณ์ฆาตกรรมสุดสะพรึงอยู่ตรงหน้าเธอ และทุกความทรมานที่ค้นพบว่าภาพฝันเหล่านั้นคือความเป็นจริงอันน่าตกใจ ต้องยอมรับว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างทำให้คนดูเข้าใจยากนะครับ ด้วยการที่ไม่สามารถสื่อสารแก่นหลักของหนังออกมาตรงๆได้ เพราะว่าถ้ามันบอกเนี่ย ถ้าผมพูดต่อไปอีกนิดนึงเนี่ย มันจะเป็นการ spoil ทันทีนะครับ แต่บอกเลยนะครับ หนังเรื่องนี้มันจะเป็นแนว slasher มันก็ไม่ถึงกับเป็นแนว slasher นะ จะเป็นแบบกึ่งสยองขวัญนิดๆ แต่ว่าก็มีความ slasher หน่อยๆ ส่วนฉากท้ายๆเนี่ย แม่งอย่างกับหนังซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แนะนำเลยนะครับเรื่องนี้ Malignant ชั่วโคตรร้าย
It's coming for me.
ต่อไปเรื่องที่ห้านะครับ High Tension ปี สองพันสาม สับสับสับ มาลี นักศึกษาสาววัย ยี่สิบ ปี และอเล็กซ์เพื่อนสนิทที่เดินทางมาพักผ่อนยังฟาร์มในชนบทของครอบครัวอเล็กซ์ ความสงบเงียบของชนบทกำลังนำไปสู่ความสยองขวัญแห่งค่ำคืนนรก ชีวิตของมาลี อเล็กซ์ และชีวิตในครอบครัวของเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายสุดขีด เมื่อฆาตกรต่อเนื่องในคราบคนส่งของมาบุกอาละวาดถึงบ้าน และฆ่าชีวิตพวกเขาไปทีละคนอย่างโหดเหี้ยม บอกเลยนะครับเรื่องนี้แม่งโคตรหักมุมแบบสุดๆของความหักมุมอ่ะ เรื่องนี้คือพลาดไม่ได้เรื่องนี้ถ้าเป็นแฟนหนัง slasher เนี่ยควรดูเลยนะครับ เรื่องที่หกเรื่องสุดท้ายนะครับ You're Next ปี สองพันสิบเอ็ด คืนหอนคนโหด เป็นเรื่องราวของครอบครัวเดวิสันที่ร่ำรวยพอๆกับโดดเดี่ยว จึงจัดงานเลี้ยงฉลองครบรอบวันแต่งงานโดยเชิญสมาชิกครอบครัวมารวมตัวกัน ที่คฤหาสน์หลังเก่าอันห่างไกลผู้คน ดูเหมือนการกลับมาคืนดีกันของพี่น้องจะเป็นไปอย่างไม่ค่อยสวย แต่แล้วสิ่งที่ครอบครัวเดวิสันไม่เคยคิดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อกลุ่มคนร้ายสวมหน้ากากสัตว์บุกเข้ามาไล่ฆ่าพวกเขา พวกเขาไม่รู้ว่าคนร้ายเหล่านี้เป็นใคร ทำร้ายพวกเขาทำไม และพวกมันอยู่ข้างในบ้านหรือนอกบ้าน สิ่งเดียวที่เขารู้คือไม่มีใครสักคนที่ปลอดภัย บอกเลยนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นหนังแนว slasher ที่ผมว่ามันแตกต่างจากเรื่องอื่นมากๆ และก็ผมชอบมากๆเลยนะครับ คนน่ะแม่งไม่ค่อยวิ่งหนี เอ่ออะไรฆาตกรนะเออส่วนมากอะเราจะได้เห็นแต่แบบพวกคนเนี่ยแม่งจะทำอะไรแบบโง่ๆเออเอาตรงๆเลยแม่งจะทำอะไรแบบโง่ๆหนีฆาตกรตลอด พอมีจังหวะฆ่ามึงก็ไม่ฆ่าวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าเรื่องเนี้ย แม่งแตกต่างเว้ยตัวละครมันฉลาดนะครับ แล้วก็พร้อมสู้ แนะนำเลยนะครับ เรื่องนี้แม่ง สุดยอดอะ
This wasn't a random attack.
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำหนัง Horror Slasher ฆาตกรโรคจิตสุดโหดอะไรก็ว่าไปนะครับ เพื่อนๆเคยดูเรื่องไหนแล้วบ้าง แล้วรู้สึกยังไงก็เม้นพูดคุยกันได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ